มองเห็น
เอาให้ปากก่อน
โอเค
เดี๋ยวเราแอบตั้งกล้องแล้วก็ดูที่ใครจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้เราตามล่าเราไม่เจอตอนนี้เดี๋ยวเราต้องแอบก่อนนะทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปหลบที่อื่นก่อนเชนไป
ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมกับอาจารย์ดูตั้งกล้องแอบไปก่อนนะซึ่งตอนนี้เราตามล่ามันเนี่ยมันหนีไปเนี่ยไหนเราตามหาไม่เจอซึ่งตอนนี้เราจะตั้งกล้องแอบก่อนนะครับพี่ FC คน
ถือกล้องมาลูก
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ด้วยนะครับก็ที่ผมก็ต้องขอโทษพี่ FC ทุกคนนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ที่บ้านผมมีงานประเพณีกินข้าวห่อนะครับเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับก็เลยต้องเตรียมกับคู่กับข้าวให้กับชาวบ้านที่เราแจกให้กินนะครับก็พี่ FC ถ้าอยากจะดูว่าประเพณีกินข้าวห่อเป็นไงพี่ FC ก็ดูในช่องมิสเตอร์แฟงนะครับเพราะมิสเตอร์แฟงเนี่ยเขาถ่ายไว้ทุกตอนนะครับที่พวกผมทำกิจกรรมเลี้ยงชาวบ้านอะไรที่พี่ FC สนับสนุนเงินให้กับมิสเตอร์แฟงนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมบอกว่าผมจะมาตามหาหมอผีฝั่งพม่านะครับที่เล่นมนต์ดำใส่ผู้หญิงครับซึ่งในวันนี้เราจะเจอหรือไม่เจอก็ไม่รู้อีกทีนะครับเพราะเราก็ใช้เวลาเดินทางมาวันนี้ทั้งวันเต็มๆนะครับก็ในวันนี้เราก็ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวซึ่งวันนี้มีน้องหลงด้วยนะครับนี่ครับ
ก็สวัสดีครับผม
ก็น้องหลงก็จะไปตามหาหมอผีด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ก็ยังมีอีกท่านหนึ่ง
เพื่อไปล้างแค้นให้กับพ่อน้องทาซาน
นี่นะครับยังมีคนพิเศษอีกท่านหนึ่งนะครับคือพ่อน้องทาซานนะครับนี่นะครับเฮ้ยเลย
ไม่ได้มีแต่บ้าน
นี่นะครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับก็พ่อน้องทาซานเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็ได้ไปหาอาจารย์ดุที่บ้านนะครับก็เขามาแบบสภาพแบบผมยาวตอนเนี้ยเขาผมสั้นเนี่ยเพราะว่าเขาโดนไอ้หมอผีคนเนี้ยเล่นงานหนักมากเลยนะครับพี่ FC ทุกคนไอ้หมอผีคนเนี้ยมันเอามีดเนี่ยมีดยาวๆขนาดนี้นะครับตัดผมพ่อน้องทาซานพ่อน้องทาซานก็เลยมาติดต่อมาคุยมาหาอาจารย์ดูอาจารย์ดูก็มาบอกกับผมเนี่ยเพื่อเราจะไปตามหาไอ้หมอผีตามล่าไอ้หมอผีนะครับเพื่อไอ้หมอผีเนี่ยถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนแน่ๆไม่ว่าจะเป็นใครเป็นใครซึ่งในวันนี้เราก็ไม่ได้มากันแค่3คนนะครับยังมีอาจารย์ดูอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ครับ
ก็สวัสดีพี่ FC ทุกคนครับผมวันนี้คือต้องตึงกันแน่ๆแล้วก็ต้องเดือดแน่ๆเพราะพ่อน้องทาซานเนี่ยมาเรียกผมฝั่งไทยเลยนะทุกคนผมพอได้เดือดร้อนอะไรขึ้นมามาเรียกผมซึ่งโอกาสดีมาเรียกผม ช่วงที่ว่าพอดี ผมก็ติดธุระอยู่ตอนนี้ผมก็ มีโอกาสอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมจะมาปรับไอ้หมอผีที่ ทำร้ายพ่อน้องทาซานเช่นคือว่า
ใช่
ครั้งแรกผมเขายาวนะพ่อน้องทาซานเขาโมโหแล้วก็เคืองมากอยู่ๆมาตัดผมเขานะทุกคน เพราะตั้งแต่เขาเกิดมาไม่เคยตัดผมเขาเลยแค้นโมโหแล้วก็ซึ่งผมได้นำหนังกระติกที่ปลุกเสกจากอาจารย์มานะผมจะให้พ่อน้องทาซานเนี่ยยิงใส่เลยนะทุกคนเพื่อที่ว่า แผลนี้มันต้องชำระอยู่ๆเนี่ยมาตัดผมของ พ่อน้องทาซานนี่ผมยังเคืองเลยนะมาหาผมดิผมตกใจผมคิดว่าไม่ใช่พ่อน้องทาซานที่ไหนได้ มันก็เป็นพ่อน้องทาซานเขาบอกว่าเขาอยู่ฝั่งพม่าโดนหมอผีคนหนึ่ง
เล่นงาน
มันเล่นงานแล้วก็ตัดใช้มีดยาวนะตัดผมของเขาคือว่า มันจะเอาไปทำไสยศาสตร์ทุกคนเพราะมันเป็น พ่อน้องทาซานคือเป็นคนป่านะทุกคนซึ่งเส้นผมเขาอาจจะมี คาถามีอะไรสักอย่างเอาอย่างนี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรารอชมกันแน่ๆว่าเดือดแน่ไป
ใช่ ไปแล้วครับพี่ FC ทุกคน
ตอนนี้พ่อน้อง
นี่นะครับ
ตอนนี้เดินทางที่ต้อง
พ่อน้องทาซานกับอาจารย์หนุ่มก็เดี๋ยวจะให้
เป็น
พ่อน้องทาซานนำทางไปนะครับ
ต้องผ่านขึ้นไปทางฝั่งพม่านะเป็นครั้งนี้นะที่เขาเดินทางนะ พ่อน้อง ทาซานเดินทาง
นี่ครับผมก็เดินมานี่ตอนนี้มันเป็นทาง
นี่พ่อน้องทาซานเขาเก่งมากเลยนะ ซึ่งตอนนี้ เราจะมาละ
ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับพี่ FC ทุกคนดูสถานการณ์แล้วก็ตอนเนี้ย คืนนี้น่าจะเดือดนะครับเพราะตอนนี้พ่อน้องทาซานโมโหมากเลยนะครับที่โดนไอ้หมอผีเล่นงานนะครับซึ่งในวันนี้เราจะเจอหมอผีหรือไม่เจอก็ไม่รู้นะครับแต่พ่อน้องทาซานนำทางออกไปนะ ก็ที่งวดที่แล้วที่เรามาเนี่ยไอ้หมอผีเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าพ่อน้องทาซานโดนเล่นงานอยู่ตรงไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาไปเรื่อยๆนะครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับ ซึ่งอาจารย์ดูน้องหลงแล้วก็พ่อน้องทาซานก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่ FC ทุกคน แท้กล้องสั่นก็ต้องขอโทษพี่ FC ด้วยนะครับ
เป็นต้นไม้
ต้นไม้แห้งลงระวัง นะครับ
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากเลยนะครับพี่ FC ทุกคน เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เห็นไหม
ไม่รู้
มันดูให้ดีเลย รอบที่แล้ว เราก็เคยมาอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
มาอยู่ที่ไหน ฮะ
ช่วยเลยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นสีทุกคนเห็นไหม เห็นไหม
นู่นนะมันนั่งอยู่
นั่งอยู่นู่นนะครับ
ทำ
ตอนนี้เดี๋ยวเราลบก่อนให้เจอพ่อน้องทาซานคนเดียวก่อน เดี๋ยวเราจะ หลบไปหลบให้มาเจอพ่อน้อง ทาซานคนเดียวก่อน
เล็กขาไปอยู่คุณเล่น
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
นู่น
เฮ้ยคนนี้จับมัน
มีก่อนนะกะก็
พ่อ
เขาบอกข้ายิง
ขาขา
ยิงลง
ขาขา
กันดู
อุ้ย เร็วลงเร็ว
นี่ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
วันนั้นทาซานก็ตามล่าสุดชีวิตเลยนะ
ตอนนี้พ่อน้องทาซานตามล่าสุดชีวิตเลยนะครับพี่ทุกคน พ่อน้องทาซานเคืองมาก
ทางที่รกนี่ ที่
เดี๋ยวไหม
ที่กอที่กอที่กอ
ที่ว่า
อุ้ยชุเลย
ยิงเลยที่เนี่ย
ขาขาขา
คนน้องทาซานไปไหนวะ
ไปแล้ว
มาดู
เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น
เขายิงแล้ว
ไปดูพ่อน้องทาซานเร็วลงเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยต่อสู้กันอยู่มันต่อสู้กับพ่อน้องทาซานอยู่เร็ว เร็ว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  ไอ้หมอเพ อากิเลยอากิเลย กิเลย เร็วเร็วเร็ว
มันหลอกล่อเรา จะถามว่าอาคุณเรียกก่อน บ้าบอกจ้ะ
บ้าคนเลเว
ตุ้ยหลกอ่ะ คน พอน้องทาซานบอกเขายิงโดนหัวแตกเลยนะ นี่แหละ
มีก็ได้ไงลูกมันเนี่ยนั่นนี่ก่อน
นี่อยู่
คนนี้
ซีรีส์
ฟิลิฟิลิ
เดี๋ยวผมจะยิงเองนะ ต้องเจอก้อนใหญ่ๆ
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้หมอเพ่เฮ้ย เฮีย แม่งนี่
หลบดิหลบดิจริงๆเนาะ
ไปไป
เร็ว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 โดนแล้วโดน โดนเลย ระวังระวัง
ว่ามีก็
บ้า
Ba klu khi
อืม
le.
โอ้โห
ก็พักแน่
ระวังอันตรายหมอผีคนนี้
แน่นอนนะครับพี่
ทำไมมันมีวิชาคมไม่ดึงออกมาวะ อยากเจอวิชาของเขาเหลือเกิน
ผมไม่กล้าหรือเปล่า
ระวังนะคือมันมี พวกปืน เรามากันต้องสี่คนตัวแล้ว
ไปเลย
มา
เพิ่มเสียงนะย่องมันไม่รู้มันจะไปไหนของมัน
หมอผี
มันอยู่ที่เดิมของมันหรือเปล่า เฮ้ยเสียงอยู่ฝั่งนู้น ไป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  เฮ้ย
เสียงมันขู่แล้ววะ
มันคู่เลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ใช่ใช่มันอยู่รอเลยมันถือไม้ด้วยดูเฮ้ย มันถือไม้เท้าด้วยมันถือไม้เท้าด้วยดูดิมันมีไม้เท้าด้วยดู ดูดูมันกดแก่เลย ไม้เท้า ดู ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มันมีไม้เท้าด้วยทำดู มันมีไม้เท้าด้วยเหมือนฤาษีเลยไม้เท้ามันนะ ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรของมันนะ
จะโดนยิงอยู่หลายทีแล้ว ระวัง
เฮ้ยแล้วพวกเป็นไรวะ
เราไม่ต้องสนใจตัวหมอผีเนี่ย
หมอผีเนี่ยต้องหาจับตัวมาให้ได้แล้วเพื่อมันชี้หม้อ
เมื่อไหร่ที่จำมันได้
มนต์ดำที่มันเล่นใส่ผู้หญิงเนี่ยเราต้องหาจับให้ได้เลยนะครับ
ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
เดี๋ยวต้องดูกันนะ
ไม่รู้จักกล้อง
ไม่รู้จักหรอกตั้งไว้
ก็จะมันต้องเดินผ่าน ให้กิ้วเลย
แล้วก็ ซ่อนนะ
เดี๋ยวผมจะตั้งฝั่งนี้
ลองเดินไปลองไปถึง
ทำไม เฮ้ยเลยเฮ้ยคุณเลย ไปไหนแล้ว ทางไหนแล้วมาทางนี้ดักหน้ามัน ดักหน้ามันดักหน้ามัน ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ หายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนวะเจอไหม เจอไหม จานดูเจอไหม ไปทางไหนเนี่ยลอยไม่รู้ดิ เฮ้ยเฮ้ยไอ้หมอเพ เฮ้ยมันทำพ่อน้องงงเฮ้ยพ่อน้องทันเป็นไรเปล่า ขาสิเลยเนี่ย
วิ่งกันมาไปกัน
ขา
เอาที่นี่เลย
ดักลงไปดักนู้นเดี๋ยวจะตามพ่อน้องทาซานไป กินเลยกินเลย กินเลยกินเลยเลยเลย กินเลย ไปไหนละเจอเลยชุดละ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ดูกับผมเราล้อมกันมา อุชุละ อุชุละชุละอยู่ไหน แต่กองใส่ก็จับได้นะครับตอนนี้ มานะ
นี่ก็สัตว์สายของพ่อน้องทาซานแล้วทุกคน
หัวแตก
เราไล่ตามไม่ได้กินมันหรอก
ไม่ได้กินหรอกต้องแอบซุ่มจับมัน
จะซุ่มจับอีกเหรอ มันเริ่มฉลาดขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่
ต้องหาเชือกแบบมาผูกไว้กับไม้แล้วพอมันวิ่งสะบึงล้ม ไว้วันอื่นนะ
ตอนนี้มันฉลาดแล้ว
เราต้องมาตอนที่มันเผลอตอนนี้มันน่าจะ เริ่มจะกลัวแล้ว
เริ่มระแวงแล้ว
ระแวงแน่ๆ
อ่ะกินเลยขวากินเลยโอเค
โอเค
ตอนนี้พ่อเรียกพ่อน้องสายกลับมานะครับ
นะครับบ้าเหรอ
ခဘာရ
บาคุเลย
ဘာခုလဲ
โดนหัวโดนหัว ไอ้หมอพี่คนนี้แน่นอนเลย มิดแรงว่ะ
ใช่ เอาไง ตอนนี้มันก็
อันนั้นไปเดี๋ยวกู นะสามีอ่ะ
တမီလီ
ทุกคนเขาบอกว่าเริ่มจะพอใจแล้วนะครับบ้าไปบอลล่ะ
เฮ้ย
တဲ့ဘော
เสียงมันระเบิดว่ะ หรือมีสงครามว่าอย่าขึ้นไปดีกว่ามั้ง เสียงดังตุ้มเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้มันตั้งกล้องไม่จับจะได้หรอหู ทำไมมันมี ไอ้หมอพี่เนี่ยมันมีของดีแล้วทำไมมันไม่เล่นของใส่แล้ววะ
มันไม่กล้าเรามาเยอะเรามาเยอะ
อยากจะลองวะ ไล่จับมันก็ไม่ทันด้วยนะ ไม่รู้ตอนนี้มันไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
ใช่ดิ
เสียงนกทัก วู้ คุยภาษามันก็ไม่รู้เรื่องเก่งจริงออกมาไอ้หมอผี อยากเจอของจริงไม่ใช่ล่ะ เจอของจริงแล้วหนี
อยู่แถวด้านบน
มันต้องการหามีลูกศิษย์ตอนนี้มันต้องการจะเอาพ่อน้องทานเป็นลูกศิษย์ให้เขาได้ไง
ทำกันหลายคนมันจะไม่กล้า คนท่องคาถาเลย
ไปดูดิดูนะ
คนท่องคาถานะ
นั่น มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วเปลี่ยนสีดูเนี่ย เดินลงไปแล้วมันเดินไปเลย
ไม่โดนเลย
โดนมันดิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันอยู่ระยะไกลกันเลยยิงไม่โดนเลย
ถ้าตามหางี้แน่ไม่น่าจับตัวได้แน่แต่มันตรงตั้งกล้องเนี้ย
เราเอาแค่มันเข็ดดีกว่ามั้ย ตอนนี้มันน่าจะเข็ดแล้ว พอน้องทาซานน่าจะปีนี้เก็บไว้ป้องกันตัวหรือวะ เอาดิ เดี๋ยว เราจะ ไม่ตามล่ามันแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ใช่
เริ่มจะเหนื่อยกับไอ้หมอผีนี่ละเดี๋ยวมันต้องเป็นโอกาสของเรา ก็สวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนรวมทั้ง PSC ด้วย ไล่ตามนี้ผมเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนเพราะ มันเป็นแบบว่าหมอผีที่จริงเขาน่าจะมีวิชาคมมาต่อสู้กันเราแล้วทำไมเขาไม่ต่อสู้นะทุกคนผมก็ยังแปลกใจเหมือนกันแต่ว่าซึ่งตอนนี้ผมให้พ่อน้องทัศานนี่ยิงหัวเขา ไปหลายทีแล้วไปยิงระยะเผาคนเลยแต่พ่อน้องทัศานนี่น่าจะพอใจแล้วนะเพราะ รู้สึกว่าหมอผีคนนี้เขาน่าจะเข็ดแล้วนะทุกคนแต่รอบที่แล้วตั้งแต่เขาทำร้ายผู้หญิงคนนั้นนะทุกคนทุกวันนี้ผู้หญิงคนนั้นเริ่มจะดีขึ้นแล้วเริ่มคุยรู้เรื่องแล้วนะทุกคนแต่ว่าหมอผีคนนี้เขาน่าจะเข็ดแล้วแต่ เนี่ยเขาทำผู้หญิงคนนั้นไม่ได้แล้วอยู่ๆเขามาทำ พ่อน้องทาซานพอดีพ่อน้องทาซานก็อยู่ฝั่งพม่าเหมือนกับเขานะอยู่ๆมาเจอกันได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่พี่มันเป็นเส้นทางที่มันน้อง พ่อน้องอะต้องผ่าน
ใช่เส้นทางนี้ต้องผ่านไม่นึกไม่ฝันเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นดีนะพ่อน้อง
ไอ้หมอแบบเหมือนไอ้หมอพี่มันดักรออย่างเงี้ย
ดักรอไว้เลย
น่าจะดักหรอ
ใช่
พอเห็นพ่อน้องทาซานนานแล้วไงเลยดักรอ
น่าจะเห็นนานแล้วนะ
ใช่
แล้วเขายังไม่ทำร้าย
ใช่เขาจะจับเป็นสมุนไง
แต่ไม่รู้นะว่ามันรู้ไหมว่ามี พ่อน้องทาซานเนี่ยมีลูกอะ ถ้ามันรู้นั่นนะวุ่นเลย
เขายังไม่รู้ที่กลัวเขารู้ไง
เขายังไม่รู้ไอ้หมอผีกลัวมันรู้เนี่ยมันยังไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกเพราะ
เพราะน้องทาซาน กับพี่โยมเนี่ยอันตราย
ถ้า เพราะทุกวันนี้มันเริ่มอันตรายแล้วนะทุกคนเพราะทางผ่านของ น้องทาซานกับพี่โยมนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมไม่เจอแล้วน่าจะอยู่ฝั่งไทยกับมิสเตอร์แฟรงค์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน
ใช่
แล้วก็วันนี้ผมมีโอกาสดีเราทั้งสี่คนเนี่ยซึ่งโอ้โห
เหนื่อยมากเลย
มันไล่ปราบอยู่นี่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหมือนกันทุกคน แต่ว่าผมภูมิใจที่ว่าพ่อน้องทาซานเนี่ย ใช้นักกระติกเนี่ยยิงใส่หัวเขา4-5 ทีนะแล้วซึ่งผมก็ได้ยิงเหมือนกัน แต่ว่าเข้าไประยะประชิดนะเข้าไปไม่ได้ทุกคน เข้าไปแล้วเขาหนีนะ แล้ววันนี้ผมมีโอกาสดีมากเลย ที่พ่อน้องทาซานเนี่ย ได้ไปหาผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมมาถึงเนี่ยโอ้โหก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วมาถึงปุ๊บพอน้องทาซานแปลว่าเขาแบบ น่าจะแค้นมากเลยนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโดนตัดผม เอาอย่างนี้ดีกว่าในวันนี้ เพื่อไม่เสียเวลาพีเอสเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับไปอีกไกลแล้วก็ต้องไปดูป้าผู้หญิงคนนั้นลูกสาวเขาเป็นยังไงแล้วนะทุกคนตอนนี้เขาเริ่มจะตั้งสติอะไรได้
ทางกลับอีก ใช่
และผมกับน้องหลงแล้วก็น้องเชนคนหลังข่าว แล้วก็
แล้วก็
พ่อ
พ่อน้องทาซา
น้องทาซานนะทุกคนตอนนี้ก็เขายืนมีความสุขนะเขารู้สึกว่าเขาน่าจะมีความสุขเดียว เราจะพาพ่อน้องทาซานนี่กลับไปอยู่ที่บ้านผมสักพักหนึ่งก่อนที่ ผมมาแล้วกลัวว่าจะโดนไอ้หมอผีตามฆ่านะทุกคน เอาอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาเราต้องขอลาพีเอซีทุกคนก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ